สวัสดีครับ ผม Mee WorldStep ครับผมคลิปนี้นะฮะขออนุญาตมารีวิวรองเท้าตัวใหม่ของ Converse นะครับที่เพิ่งได้มาที่ร้านนะ เป็นรุ่นรองเท้าตัวรองเท้าวิ่งสมัยก่อนนะย้อนยุคนะครับ ชื่อรุ่นว่า Omega Trainer นะครับ Omega Trainer นี่ หน้าตาเป็นแบบนี้ฮะ สวยมากๆเลยได้มาเป็นสีครีมแดงนะครับผมสีครีมแดง ก็เดี๋ยว detail นะฮะเข้ามาดูกันในคลิปนะครับผมนะกล่องตัวเนี้ย แล้วมันก็จะเป็นตัวกล่องสีดำมานะครับ เหมือนรองเท้า Converse ตัวปกติทั่วไปเลยนะครับผมก็จะเป็นกล่องสีดำมาให้นะ แล้วก็ป้ายก็จะเป็นบ่งบอกไว้นะฮะว่าเป็น Omega Trainer นะครับแบบนี้ฮะ แล้วก็ตัวนี้เป็นสี Seasonal นะครับที่ได้มานะฮะสี Seasonal นะครับผมก็จะเป็นสีครีมแล้วก็เอ่อ slash ว่าแดงนะครับครีม red นะฮะก็ถ้าเป็นตัวสีคลาสสิกอ่ะสีปกติมันก็จะเป็น สีขาวน้ำเงินทที่เห็นกันเยอะๆนะที่เห็นแบบสีดำคาดขาวแบบนี้ฮะที่เห็นบ่อยๆนะครับผมแต่ตัวนี้ที่ได้มาเป็นสีครีมแดง ผมว่าตัวนี้ใส่สวยนะ แล้วก็ตัวรองเท้านะครับผมอ่ะมาดูกันที่ตัวรองเท้าเลยนะครับ ก็รูปร่างหน้าตาฮะเป็นรองเท้าคล้ายๆรองเท้าวิ่งแบบนี้นะครับผมย้อนยุคไปเลยนะแบบสมัยก่อนเนี่ยรองเท้าวิ่งก็ไม่ค่อยมีเทคโนโลยีอะไรมากนะ หน้าตาจะเหมือนแบบ เอ่อถ้าใครนึกออกสำหรับรองเท้า วิ่งก็จะเป็นประมาณแบบ Nike Pegasus ตัว Pegasus ตัวเก่าๆนะที่เป็นตัวเรโทรนะฮะแล้วก็รองเท้าแบบ New Balance ที่แบบไม่มีเทคโนโลยีอะไรนะ มีแค่พื้นโฟมตรงนี้เท่านั้นเองนะครับผมก็หน้าตาจะเป็นประมาณนั้นฮะ แต่ตัวนี้ก็เป็นของ Converse เอ่อของ Converse เนี่ยเคยมีรองเท้าวิ่งมาก่อนหน้านี้หลายรุ่นแล้วเนาะ รุ่นหนึ่งที่ผมจำได้นะฮะแล้วก็เคยที่ร้านเคยเอาเขาเอาเข้ามาขายเป็นตัวหิ้วนะครับ อันนั้นคือต้องบอกว่าเป็นตัวหิ้ว จะเป็นตัว Oakland Racer นะฮะ เป็นของ John Varvatos นะครับผมเดี๋ยว แนบลิงก์แนบรูปภาพไว้ให้ดู ตัวนั้นก็สวยสวยมากเลย แล้วก็ช่วงนั้นได้มาน้อยอยากได้ไว้ใช้เองด้วยนะครับ แต่ว่า เอ่อตั้งไว้ที่ร้านเสร็จแล้วก็มีคนมาขอซื้อไปนะฮะ ก็ตามนั้นฮะตัว Oakland Racer นะครับผมมันก็จะเซอร์ๆนิดนึงนะ ส่วนตัวนี้เป็นตัวแบบ แนววิ่งแบบสมัยก่อนเลยนะแบบสวยมาก ตอนแรกนะครับสารภาพว่ามันไม่ค่อยเออยังไม่ได้ใส่ตอนแรกคือยังไม่ได้ใส่ แล้วก็แบบ คิดว่ามันคงไม่ได้เขาเรียกว่าไม่ได้นุ่มมากอะไรเงี้ย เพราะว่ามันเป็นพื้นตัวนี้มันเป็นพื้นตัวที่แบบ ตัวที่เริ่มต้นนะไม่ใช่ตัวท็อป เออเป็นพื้นโฟมตัวนี้ฮะเป็นฟองน้ำแบบนี้ Converse Comfort Cushioning นะครับ แรกๆผมก็คิดว่า เอ๊ะมันคงจะไม่ได้นุ่มมากอะไรมากนะฮะไม่ได้ว้าวนะ แต่ว่าหลังจากที่ลองใส่ไปแล้วนะครับ ลองใส่ไปแล้วเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันนุ่มมากๆเลยนะครับ ตัวตัวโฟมเองอ่ะตัวฟองน้ำเองอ่ะอาจจะไม่ได้นุ่มมากฮะแต่ตัวพื้นตรงกลางนี่ฮะตรง midsole ตรงนี้ครับผม มันนุ่มนะ มันมีความนุ่มค่อนข้างเยอะเลยนะ เนี่ย จับไปเนี่ยบีบบีบไปปุ๊บ มันยุบยุบยุบเลยนะฮะ ตัวนี้ช่วยให้มันนุ่มมากๆเลยนะครับสำหรับอันนี้นะ แล้วก็สำหรับตัวรองเท้านะครับ ก็จะเป็นหนังกลับเนาะ ตรงที่หัวรองเท้า รูร้อยเชือกนะครับ ก็จะเป็นหนังกลับให้ด้วยนะ แล้วก็ตรงด้านท้ายก็จะเป็นหนังกลับ เป็นสไตล์แบบรองเท้าวิ่งสมัยก่อนเลยนะฮะ ถ้าใครนึกออกก็จะเป็น New Balance ประมาณนั้นนะ เป็น Pegasus ประมาณนั้นนะฮะ แล้วก็ตรงบั้งดาวนะครับ ตรง Star Chevron เนี่ยก็จะเป็นหนัง พี ยู นะครับผม นี่ ทำความสะอาดง่าย ตัวข้อดีของหนัง พี ยู คือมัน เป็นรอยยากนะ เป็นเป็นรอยยาก ถ้าเกิดว่าเป็นหนังแท้เนี่ย เราเอาเล็บขูดขูดไปนิดนึงมันก็จะเป็นเส้นเป็นรอยแล้วนะ แต่สำหรับตัวเนี้ย เป็นหนัง พี ยู ก็ให้มาใช้ได้ ผมว่าใช้ได้ เพราะว่ามันทำให้รองเท้าเนี่ยมันใช้งานได้ทนทานมากยิ่งขึ้นนะครับ ริ้วรอยมันก็จะน้อยลงไปนะ โอเค อ่ะ ลิ้นรองเท้าก็จะเป็นแบบเป็นผ้าไนล่อนนะ เป็นผ้าไนล่อน ตัวรองเท้าด้วยตรงกลางเนื้อผ้าก็จะเป็นผ้าไนล่อนนะครับ แบบนี้นะครับ สวยๆนะ ภายในรองเท้านะครับ ก็จะเป็นบุฟองน้ำบางๆนะฮะ บุฟองน้ำบางๆ เพื่อว่าให้ใส่แล้วก็แบบ สบายมากขึ้นในการสวมใส่นะ ส่วนตรงขอบรองเท้าก็จะมีบุฟองน้ำหนานุ่มนะครับ หนานุ่มตรงขอบรองเท้าไว้ให้ กันกันกัดนะ ประมาณนี้นะครับผม ตรงข้างในลิ้นนะฮะ ก็จะมีเขียน player name ไว้ด้วยนะครับผม นี่ player name แบบนี้ฮะ เอาไว้ให้เขียนชื่อนะ เหมือนสมัยก่อนนะ รองเท้า ของของเราเนี่ยก็จะมีเขียนชื่อไว้นะครับผม ก็สวยดี ตัวนี้ made in เวียดนามมาให้นะ made in เวียดนามมา ใส่สวยมากๆเลยสำหรับรุ่นนี้นะครับ นี่ ผมว่าเซอร์ไพรส์มากนะฮะสำหรับความนุ่มของตัวนี้นะครับ ตอนแรกไม่คิดว่ามันจะนุ่มขนาดนี้ เดี๋ยวผมใส่วิดีโอตอน on feet ให้ดูแล้วกันนะครับผมสวยมากสำหรับตัวนี้นะ ใครชอบนะ ตัวนี้ราคาไม่แรงเลย มันเป็นรุ่น รุ่นเริ่มต้นของเขานะ ของ Converse เขา ราคาตั้งเขาอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย บาท นะครับ สองพันเจ็ดร้อย บาท แต่ว่าเนื่องจากว่า ทาง Converse เนี่ย ตัวนี้มันเป็นตัว seasonal เนาะ มันออกมาได้สักพักแล้ว แล้วก็เขาก็มาทำราคาลดแล้วนะครับผม ก็ใครอยากได้นะ ติดต่อเข้ามาได้นะครับผมนะ นี่พื้นด้านล่างนะฮะ ไม่ต้องกลัวลื่นเลยนะครับ เป็นรูป เอ่อเชฟรอนนะ เป็นรูปเชฟรอนแบบนี้นะครับผม นี่ ตัวนี้นะครับ สวยมากๆนะกันลื่นค่อนข้างดีฮะ มีโลโก้ Converse อยู่ที่ พื้นรองเท้าด้วยนะครับ มีตัวหนังสือ Converse แบบนี้ครับ อ่า สวยๆเลยนะ ติดอยู่นิดนึงก็คือว่า ไม่มีแถบสะท้อนแสงนะครับ ถ้าเป็นรองเท้าวิ่งแบบ ฉบับดั้งเดิมอ่ะแบบโบราณนิดนึงอ่ะจะมีแถบสะท้อนแสงให้หน่อยเนาะแบบเหมือนแบบเอาไว้ใส่วิ่งจริงๆวิ่งออนเอ่อวิ่งถนนฮะ ก็จะต้องมีแถบสะท้อนแสงให้เนาะ นะแต่ตัวหนังสือเนี่ยอาจจะสะท้อนแสงก็ได้นะนี่ผมไม่แน่ใจ แต่เท่าที่เราดูยังไม่สะท้อนแสงนะฮะ ตามนี้นะครับ โดยรวมนะฮะผมว่า คุ้มค่าคุ้มราคาครับ เพราะว่าตัวนี้มันใส่นุ่มจริงๆ ตอนแรกนึกว่าแบบ เอ๊ะมันจะนุ่มขนาดไหน แต่พอได้ใส่จริงๆ มันนุ่มมากๆฮะใครชอบนะฮะลองดูนะครับผมนะทักกันเข้ามาแล้วกัน ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมนะเดี๋ยวมีรุ่นถัดไปนะที่ได้มาเหมือนกันนะฮะก็เดี๋ยวรอติดตามได้เลยนะครับผมขอบคุณครับ